ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP แปดสิบสี่ ตอน ร่วมไขปริศนาธรรมหลวงปู่สวง หลวงปู่สวง เป็นพระเกจิอาจารย์ถิ่นอีสานใต้ ที่มีวิถีชีวิตอยู่อย่างสมถะ สันโดษ เรียบง่าย ชอบอยู่กับธรรมชาติในป่า พักอาศัยในกระท่อมที่ชาวบ้านสร้างไว้ หลวงปู่เป็นพระเกจิอาจารย์ ที่สานุศิษย์ทั้งหลายทั่วประเทศเคารพบูชาอย่างมากในปัจจุบัน เพราะเชื่อว่า หลวงปู่เป็นผู้วิเศษ เรื่องราวประวัติของหลวงปู่ กลายเป็นตำนานที่กล่าวถึงกันไม่รู้จบ แม้แต่ชื่อหลวงปู่สวง ชาวบ้านแถบสุรินทร์ศรีสะเกษ ก็ยังเรียกชื่อต่างๆกันอีก ได้แก่ หลวงปู่สวงบ้าง หลวงตาเหมือนบ้าง หลวงปู่เสดิงบ้าง หลวงปู่ใหญ่บ้าง ลูกตาเบาะบ้าง หรือ ลูกตาแครงบ้าง บรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ต่างก็เรียกหลวงปู่ด้วยความเคารพศรัทธา จนได้กล่าวขานนามของท่านว่า เทวดาเดินดิน เทวดาเล่นดิน ผู้วิเศษแห่งทุ่งละลม ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง มหามุนีเทพดาบส อริยะเหนือโลก ซึ่งคำสอนของหลวงปู่สวงส่วนใหญ่ มักจะเป็นปริศนาธรรม ซึ่งยากที่ผู้คนทั้งหลายจะเข้าใจในความหมายในปริศนาธรรมเหล่านั้นได้ เรามาดูความหมายของปริศนาธรรมของหลวงปู่สวงกันครับ หนึ่ง ปริศนาธรรมที่จุดไฟ ปริศนาธรรมที่จุดไฟ สื่อความหมายถึง หลักธรรมแห่งสติปัฏฐานสี่ ปริศนาธรรมที่จุดไฟ เกิดจากการที่หลวงปู่สวง ให้บรรดาสานุศิษย์ตัดไม้ขนาดใหญ่จำนวนสี่ท่อน สำหรับวางซ้อนกันเป็นสี่เหลี่ยม เพื่อกันไม่ให้ดินไหลออกมา จากนั้น ให้เอาดินมาใส่ตรงกลางให้เป็นเนิน ไว้สำหรับก่อกองไฟ จากนั้น หลวงปู่สวงให้ศิษยานุศิษย์ หาไม้ฟืนแห้งคนละท่อนสองท่อน สำหรับจุดไฟ เมื่อจุดไฟความร้อนของไฟก็จะเผาไหม้ท่อนฟืน จนทำให้ท่อนฟืนสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน สามารถอุปมาเทียบเคียงหลักธรรมได้ดังต่อไปนี้ คำว่า ไม้ขนาดใหญ่จำนวนสี่ท่อน หมายถึง สติปัฏฐานสี่ ท่อนฟืนหมายถึง กายานุปัสสนา การพิจารณากายหรือว่าตามดูรู้ทันกาย การตั้งสติอยู่ที่กิริยาของกาย ความร้อนของไฟหมายถึง เวทนานุปัสสนา เป็นการตั้งสติ ตามดูรู้ทัน เวทนา คือเมื่อเกิดความรู้สึกสุขก็ดีทุกข์ก็ดี เฉยๆก็ดี ก็ให้รู้ชัดตามที่เป็นอยู่ขณะนั้น ไฟไหม้ท่อนฟืน หมายถึง จิตตานุปัสสนา จิตเปรียบเสมือนกับไฟ เป็นไฟ ที่กำลังทำให้ไม้ติดไฟ เมื่อเห็นใจมีราคะหรือว่ามีโมหะหรือว่ามีโทสะ เมื่อเห็นใจมีราคะ หรือว่ามีโมหะ หรือว่ามีโทสะ หรือใจปราศจากราคะ หรือปราศจากโทสะ หรือ ปราศจากโมหะ หรือ ใจหดหู่ หรือใจฟุ้งซ่าน ใจไม่มีใจอื่นยิ่งกว่าใจเป็นสมาธิ หรือใจไม่เป็น สมาธิ หรือว่าใจหลุดพ้น หรือใจไม่หลุดพ้น เมื่อเห็นใจมีอาการชัดอย่างหนึ่งอย่างใดปรากฏขึ้น ก็ให้กำหนดรู้ชัดอาการนั้นๆตามความเป็นจริง ท่อนฟืนสลายเป็นเถ้าถ่าน หมายถึง ธรรมานุปัสสนา เป็นการตั้งสติ การตามดูรู้ทันธรรมจำเป็นต้องหลีกหนีออกจากสังคมเพื่อไปนั่งปฏิบัติจำเพาะ ในกาลเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่ควรปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เมื่อทุกข์เกิดขึ้น ก็ใช้สติพิจารณาทันที สรุปรวมได้ว่า สติปัฏฐานแปลว่า ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสติ หรือการปฏิบัติ ที่มีสติเป็นประธาน เห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม ให้มีสติอยู่ตลอด ทั้งกาย เวทนา จิต ธรรมนั่นเอง สอง ปริศนาธรรมว่าวหมุนรอบทิศ หลวงปู่สวงสั่งให้สานุศิษย์ช่วยกันทำว่าว เพื่อนำว่าวตั้งไว้บนหลักท่อพลาสติก เมื่อลมพัดกระทบว่าว ว่าวก็จะหมุนรอบตัว เมื่อลมพัดมาทางทิศใดก็ตาม ไปกระทบกับตัวว่าว แล้วว่าวไม่ต้านลม ปล่อยให้ลมพัดกระทบว่าว ว่าวก็จะหมุนรอบตนเอง เมื่อลมที่พัดกระทบพัดผ่านไป แล้วว่าวก็จะทรงตัวได้ และทรงตัวได้โดยตลอด ไม่หลุดออกจากหลัก คำว่าว่าวตั้งหลักหมายถึง สังวรประทานเพียร ระวังบาปอกุศล เพื่อป้องกันบาป อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น คำว่าว่าวหมุนรอบตัว หมายถึง ปหานประทาน เพียรละจากบาปอกุศล เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว คำว่าว่าวทรงตัว หมายถึง อนุรักษณาประทาน เพียรหลีกเร้นเพื่อรักษา เพื่อทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และคำว่าว่าวทรงตัว ไม่หลุดออกจากหลัก หมายถึง ภาวนาประทาน เพียรหลีกเร้นเพื่อเจริญ เพื่อความดำรงอยู่ไม่เลือนหาย ปริศนาธรรมว่าว หมุนรอบทิศของหลวงปู่สวงนี้ เปรียบเสมือนความเพียร ตั้งมั่นชอบได้แก่ เพียรระวัง เพียรละ เพียรรักษา และเพียรเจริญเพื่อเจริญสมาธิ เพื่อความผาสุกแก่ชีวิตของตนเอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะช่วยเสริมสร้างสังคม แห่งสันติสุขต่อไปได้ด้วย ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์ในเรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ